นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อัตตโนโจทยัตตานังติอิมัสสะธัมมะปริยายัสสะ อัตโทสาทายสมันเตหิสกจังธัมโมโสตโบติ ณบัดนี้อาตมาจะได้แสดงธรรมีกถาพรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้เป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนความรู้ ความฉลาดของพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มาประชุมพร้อมกัน การแสดงพระธรรมเทศนานั้นถือว่าเป็นธรรมสวนะใหม่ บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม หรือเรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการฟังซึ่งธรรม ผู้แสดงก็ได้บุญ ผู้ฟังก็ได้บุญ ทำไมจึงได้บุญ เพราะว่าการฟังนั้น ทำให้จิตใจเยือกเย็น การแสดงนั้นต้องตั้งใจให้ดีจึงจะแสดงได้ เพราะฉะนั้นบุญจึงเกิดขึ้นด้วยกันทั้งสองฝ่าย ผู้แสดงก็ได้บุญ ผู้ฟังก็ได้บุญ บุญนั้นคืออะไร บุญนั้นคือสิ่งทำให้สำเร็จประโยชน์ สิ่งใดที่อำนวยประโยชน์ให้แก่ตัวของเรา ชื่อว่าบุญ บุญคือความดีอย่างหนึ่ง อำนวยประโยชน์ในทางดี เมื่อเราต้องการสิ่งใดนั้นไม่มีบุญ เราก็ไม่ได้ แต่เมื่อเรามีบุญเราก็ได้ คนเราเกิดขึ้นมานี้แข่งเรี่ยวแข่งแรงพอแข่งได้ แต่จะมาแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ทำบุญไว้มาก ก็ได้สิ่งที่ตนต้องการหรือเรียกว่าสิ่งที่เป็นเครื่องอำนวยประโยชน์ให้แก่ตัวของเราเป็นส่วนดีนั้นมาก ใครทำบุญไว้น้อยก็ได้รับประโยชน์อำนวยประโยชน์ได้น้อย เมื่อเป็นเช่นนั้นบุญจึงต้องพากันทำให้มาก เพราะการทำให้มากนั้นรวมตัวกันเข้าแล้ว สามารถเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ สามารถเป็นเศรษฐีคหบดีได้ สามารถปรารถนาสิ่งใดก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะต้องเลือก คือเลือกเอาว่าเราจะทำบุญอย่างไร วันนี้เราจะทำอะไร วันต่อไปเราจะทำอะไร เกี่ยวกับบุญ บุญนั้นไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีเงิน แล้วจึงจะทำบุญได้ มีร่างกายกับใจก็ทำบุญได้ อย่างเรารักษาศีลอย่างนี้ ศีลก็ถือว่าเป็นบุญ เรารักษาศีลแปดอย่างนี้ก็เป็นบุญ ผู้รักษาศีลสิบ สองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ถือว่าเป็นบุญ เรียกว่าเรากำลังทำบุญ อย่างพระบวชมา นับตั้งแต่ยติจตุถกรรมเสร็จท่านก็ได้บุญแล้ว แล้วอยู่ต่อไปกี่ปีก็ได้บุญอีกมาก อย่างท่านทั้งหลายญาติโยมพากันรักษาศีลห้า วันนี้ก็รักษาเมื่อวันก่อนก็รักษาเมื่อปีก่อนก็รักษา มาถึงวันนี้ก็ยังรักษาอยู่ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นบุญ บุญมาก ศีลนั้นแม้จะมีเล็กน้อย แต่ถ้าทำให้มาก อานิสงส์บุญก็มาก ถ้าเราอยู่บ้านเปล่าๆไม่ได้ทำอะไร เรานึกพุทโธคำหนึ่งสองคำ ร้อยคำพันคำ นั่นก็เรียกว่าบุญ เรียกว่าภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการภาวนา อย่างเรารักษาศีลนี่ ถือว่าเป็นศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล อย่างเราพากันสวดมนต์ นี่เขาเรียกว่าภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการภาวนา เราจะทำวัดเช้า เราจะทำวัดเย็น หรือเราจะนั่งสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อย่างที่เราพากันบวชชีประจำปีทุกๆปีนั่น เราก็สวดอิติปิโสสวากขาโต สุปฏิปันโนทั้งกลางวันกลางคืน นั่นแหละคือตัวบุญ บางคนยังคิดว่าไปบวชชีวัดธรรมมงคล สวดอิติปิโสท่าเดียว อ้าว ก็เราต้องการบุญนี่ ในเมื่อเราสละมาแล้วกิจการบ้านเรือน เรามาบวชสามวันสามคืน มันก็ต้องสวดทั้งสามวันสามคืน เอาบุญไปให้ได้ ท่านทั้งหลาย ต่างคนต่างพากันมาบวชแล้วกลับคืนไปดีอกดีใจชื่นอกชื่นใจเพราะอะไร เพราะว่านับตั้งแต่มาถึงจนกระทั่งกลับอิติปิโสตพุทธพือเลย เรียกว่าเอาบุญกันทุกลมหายใจเข้าออกไม่ต้องให้เสียเวลาแม้แต่น้อยอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าเรา พากันนั่งอยู่เขาก็สวดเราก็ฟัง คนสวดก็ได้บุญคนฟังก็ได้บุญ นี่เรียกว่าว่ากันถึงเรื่องบุญ วันนี้พูดกันถึงเรื่องบุญเอากันให้เต็มที่ว่ามันอะไรนะมันเป็นบุญกันนัก โยมมาถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระเจ้าพระสงฆ์ก็เป็นบุญ โยมตักบาตรทุกวันทุกวันก็เป็นบุญ โยมรักษาศีลห้าอยู่ทุกวันทุกวันก็เป็นบุญ โยมบริจาคทานอ้าว มีเงินมีทองมีข้าวมีของบริจาคตามศรัทธา ถวายพระมหาเจดีย์บ้างสร้างวัดวาอารามบ้างถวายอาหารบิณฑบาตบ้าง เรียกว่าเป็นบุญทั้งหมด ในที่สุด ถ้าเรานอนหลับไป นึกพุทโธจนกระทั่งหลับ ก็เรียกว่าหลับด้วยบุญตื่นขึ้นมานึกพุทโธอีกอ้าวก็เรียกว่าตื่นขึ้นมาเอาบุญ ตั้งแต่ยังไม่ต้องล้างหน้าก็ได้บุญแล้ว เวลาจะนอนหลับไป ไม่หลับเฉยๆหลับบุญไปด้วย เวลาตื่นขึ้นมาก็ไม่ตื่นเฉยๆตื่นขึ้นมาเอาบุญอีกด้วย เรียกว่าเอาบุญกันยังขี้ตายังอยู่ในตาแหละ เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำได้มากๆอย่างนี้ ก็เรียกว่าบุญมาก เมื่อเวลาไปเกิดในที่ใดที่หนึ่งบุญเหล่านี้ก็เรียกว่าตามส่ง ตามส่งให้เราได้รับความดีความสุขความสบาย ความดีความสุขความสบายเราก็อยากได้ เวลา เราได้เงินก็อยากจะให้มันได้เยอะๆ แต่มันก็ไม่ได้ เพราะว่าบุญแค่นั้น เราทำมาแค่นั้น มันก็ได้แค่นั้นมันจะไปเอามากกว่านั้นก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราในชาตินี้เรารู้แล้ว ในชาตินี้เราก็ต้องทำ โอกาสใดมีแก่เราเราต้องทำคนเรามันมีอะไรอยู่อย่างหนึ่งนะที่สำคัญที่สุด ก็คือการเข้าที่คับขัน เวลาที่เข้าที่คับขันโยมจะทำยังไง อย่างสมัยที่อาตมาไปเที่ยวธุดงค์ ไปเจองูเข้าเวลาคับขันขึ้นมาทำไง นั่งขัดสมาธินึกแต่ตายตายหรือว่านึกพุทโธพุทโธ เอาบุญซะก่อนจะตาย เรียกว่าเวลาคับขัน ถึงเวลาที่ ญาติโยมทั้งหลายเดินทางไป เกิดรถมันจะมันหกเขมรเข้าเข้าที่คับขันเราต้องทำยังไงจับอะไรไว้ก่อน ต้องมีที่จับไว้ก่อน ถ้าหากว่าเวลาคับขันแล้ว เราไม่หาอะไรจับ เราก็แย่ สมัยเมื่อเรา เมื่ออาตมานำพระธาตุไปเชียงใหม่เพื่อที่จะถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ทอดพระเนตรในครั้งแรก ไปทางรถไฟรถไฟมันคว่ำแต่ไม่ถึงคว่ำมันตะแคงไป มันก็เข้าที่คับขันแล้วทำยังไง ก็ต้องรีบจับพนักอะไรไว้ก่อนก่อนหัวมันจะฟาดลงพื้น อย่างนี้เรียกว่าเวลาเข้าที่คับขัน อย่างที่เราพากันอยู่บ้านอย่างนี้ บางทีก็มีสิ่งที่เราจะต้อง ถึงเวลาคับขันเยอะแยะเชียวเขาเรียกว่านาทีวิกฤต หรือเรียกว่านาทีที่สยดสยอง บางทีรถวิ่งถุดๆขึ้นมาเหยียบไปเลยเราเกือบตายไปอย่างนี้ขาขาดแขนขาดเรียกว่านาทีวิกฤต ตัวของคนเรานั้นมีนาทีวิกฤตอยู่นาทีหนึ่ง คือนาทีที่จะหมดลมหายใจ ตอนไหนที่ตอนมันจะหมดลมหายใจอะตอนนั้นน่ะเรียกว่านาทีวิกฤต สำหรับชีวิตของแต่ละคนละคน ให้พากันเข้าใจเถิดว่า เมื่อถึงนาทีนั้นขึ้นมาเมื่อไร เราจะยึดอะไรไว้ได้ เราจะต้องถามตัวเราว่าถ้านาทีวิกฤตอันนั้นมาถึงเรา เราจะยึดอะไรไว้ได้ เราจะไปยึดเงินทองเข้าของ เราจะไปยึด ภรรยาสามี เราจะไปยึดลูกหลานไม่ได้ทั้งสิ้น ถ้าเราไปยึดสิ่งนั้นเมื่อไร เราจะต้องเป็นผู้แพ้ เราไปยึดเงินทอง เราก็ไปเกิดเป็นเปรต เรียกว่าเปรตงูเหลือม หรือว่าไปเกิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นเปรต ตะขาบอะไรเหล่านี้นอนเฝ้าทรัพย์ แล้วมันจะดีอะไร หรือเราคิดถึงลูกถึงหลานเดี๋ยวก็มาเกิดเป็นจิ้งจกตุ๊กแก ลูกหลานมันไม่รู้มันก็ไล่ตีเอา อย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ได้นึกอย่างนั้นไม่ได้ เมื่อนาทีวิกฤตมาเราต้องนึกถึงบุญ บุญเราทำอะไรมั่ง เราทำพระมหาเจดีย์เนี่ย มันสูงที่สุดในประเทศไทยเนี่ย ที่วัดธรรมมงคลฉันได้ทำ ฉันทำแล้วเท่านั้นเท่านี้ฉันนึกได้ เพราะว่าเจดีย์มันใหญ่มันนึกง่าย ก็เลยนึกได้ คนนั้นก็เลยได้ไปสวรรค์เป็นอย่างนั้น เรียกว่านึกความดีได้ดีกว่าไปนึกสิ่งที่มันจะต้องเกี่ยวข้องกังวล หรือว่านึกว่าเรารักษาศีล รักษาศีลเมื่อวันพระ เรานึกได้เพียงเท่านี้เราก็ได้ได้ไปสวรรค์แล้ว หรือเรานึกว่า วัดธรรมมงคลเขามีบวชชีฉันไปบวชตั้งเก้าครั้งเนี่ย นึกได้ก็ได้ไปสวรรค์แล้ว อย่างนี้เรียกว่านาทีวิกฤต ถ้านาทีวิกฤตนั้นดันไปนึกถึงสิ่งที่ไม่ดีเข้าไอ้ความดีก็เลยหายไปก่อนเอาไว้ทีหลัง ต้องไปรับกรรมชั่วที่ไม่ดีก่อน เมื่อสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ท่านทำบุญถึงเก้าล้านเก้าโกฏ แต่พอเวลาจวนที่ท่านจะ ถึงแก่สวรรคต ท่านขอเงินจากพระมเหสี สี่พันกหาปณะ ว่าฉันจะทำบุญครั้งสุดท้าย พระมเหสีก็เลยบอกว่าก็เมื่อท่านจะตายแล้ว แล้วทีนี้ จะมาเอาเงินฉัน ต่อไปฉันจะไปเอาที่ไหนใช้ฉันไม่ให้หรอก เท่านั้นเองโกรธแล้วเอามีดมาเอามีดมาหั่นคอมัน เลยสิ้นใจ สวรรคตไปเกิดเป็นงู ทีนี้ ทางฝ่าย ผู้ที่ยังอยู่เขาบอกว่าคอยฟังนะ เวลาพระเจ้าอาโศกก็จะสิ้นลมอ่ะ ก่อนที่จะตายเขาบอกว่าเราคอยฟังนะฉันไปถึงสวรรค์แล้วฉันจะไปตีกลองให้มันดังมาถึงเมืองมนุษย์ ว่างั้นคอยฟังก็แล้วกัน ที่ไหนได้ไปเกิดเป็นงูซะแล้ว ทำไมจึงต้องไปเกิดเป็นงูเล่า ก็เพราะว่าโมโห ที่ตอนที่จะสิ้นลมอ่ะขอเงินเขาสี่พันไปทำบุญไม่ได้หน่อยแน่แต่ก่อนฉันให้เธอตั้งไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนคราวนี้จะขอเธอสักสี่พัน มาทำบุญสักหน่อยไม่ได้ ต้องหั่นคอมันแล้ว โกรธเต็มที่ก็เลยสิ้นลมอย่างเนี้ยก็ต้องไปเกิดเป็นงู ทีนี้ทางฝ่ายราชโอรส เมื่อ เมื่อพระราชบิดาสวรรคตก็จึงได้เล็งญาณดูว่าเอ๊ะคุณ พ่อเราไปเกิดที่ไหน พระราชบิดาไปเกิดที่ไหน พิจารณาไปอ้าวแล้วกัน เป็นงูอยู่ที่ข้างทะเลหากินปลาอยู่นั่น เลยต้อง ไปแนะนำสอนงู บอกว่าให้จำศีลซะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่าได้เพยกินสัตว์ตัวเป็นเป็นอันขาด งูนั้นก็เลยจำศีลห้า แล้วก็สิ้นใจเที่ยวนี้ถึงได้ไปเกิดเป็นเทวดาเทวบุตรอยู่ในชั้นสวรรค์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นนาทีวิกฤตหมายถึงว่าเราจะมีหนึ่งนาทีที่เราไม่หายใจ นาทีนั้นเราจะสิ้นใจทันที เขาเรียกว่านาทีวิกฤต เหมือนอย่างเมื่อคราวสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ ลูกระเบิดมันตกตูมลงมานาทีวิกฤตวิ่งกันขนาดหนัก ช่วยอะไรไม่ได้ โยมคนหนึ่ง ต้องตำหมากกินทุกวันทุกวันนี่ เลยช่วยได้แต่ ตะบันสากลืม วิ่งแต่ตะบันไป นั่นหมายความว่าสติขาด บางคนช่วยได้หม้อลืมข้าวสารอย่างนี้เพราะว่าเสียงปืนใหญ่มันมาแล้ว แต่ทีนี้ถ้าหากว่าคนไหนมีสติ เขาก็เอาไปได้หมดไม่ว่าจะเป็นข้าวสารหม้อหรือว่าสิ่งต่างๆเก็บมาไปเพื่อที่ไปเป็นเสบียงได้ อย่างนี้ เหมือนกับเรานาทีวิกฤตเราไม่รู้เราจะไปนึกอะไร นึกอะไรเราก็นึกไม่ได้ มันถึงคราวจะสิ้นลมแล้วนึกไม่ได้อย่างนี้มันมากน่ากลัว น่ากลัวมาก เราท่านทั้งหลาย ต้องระวัง ต้องมีสติไว้ต้องเตรียมไว้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ เพื่อที่ว่าเมื่อถึงคราวแล้ว เราจะได้แก้ไขตัวของเราทัน เรียกว่านาทีวิกฤตนั้น เราได้แก้ไขแล้ว เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึง แนะนำพวกเราไว้ว่า อัตตโนโจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าสอนว่าให้เราเนี่ยเตือนตัวเราเอง เพราะว่าการเตือนตัวเราเองนั้นเตือนได้ทุกนาทีชั่วโมง คนอื่นเขาเตือนเรานั้นนานๆเขาก็จะเตือนเราได้ทีหนึ่ง นานๆก็จะได้ฟังเทศน์ทีหนึ่ง นานๆเราถึงจะวันพระหนึ่งบ้างหรือว่า หลายๆวันพระบ้างอะไรเหล่านี้ แล้วเราก็ ลืมบ้างได้บ้างเสียบ้าง ส่วนเราเตือนตัวเราเองนั้นเราเตือนได้ทุกวัน เตือนว่า วันนี้ทำบุญอะไร ใส่บาตรหรือวันนี้ทำบุญอะไร รักษาศีลห้าหรือ วันนี้ทำบุญอะไร ภาวนาพุทโธหรือ วันนี้ทำบุญอะไร บริจาคทานแก่คนยากจนหรือ อย่างนี้เป็นต้น เราก็เตือนเราได้อยู่ตลอด เตือนตัวของเราเอง ถ้าเราไม่เตือนตัวเราเองถึงนาทีวิกฤตรอให้คนอื่นก็มาเตือน ไม่ทันเตือนหรอก เราก็จะต้องไปทางไหนซะแล้วมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราเนี่ยมีความหวังดี คือเราตนเป็นที่รักของตนแล้วไซ เราก็จะต้องรักษาตนให้ดี อัตตานันเจปิยังยัญญาอัตตนังสุรักขิตัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่าถ้าตัวเราเป็นที่รักของตัวเราแล้วไซ เราก็จะต้องรักษาตัวเราให้ดี การรักษาตัวเราให้ดีนั้นไม่ใช่ว่า เราขึ้นไปปาแป้งแต่งตัว แล้วก็อยู่บนชั้นปราสาทปิดประตูหน้าต่างนั่งสบายอยู่บนนั้นอย่างนั้นไม่ใช่ว่า รักตัว อย่างนั้นไม่ใช่ว่ารักษาตัวให้ดี และการรักษาตัวให้ดีนั้น ถ้าใครรักตัวแล้วจริงๆเนี่ยเราต้องมีศีล สมาธิปัญญาทานศีลภาวนา ให้มีแก่ตัวของเราอยู่ตลอด ไม่ว่าเราจะไปไหนทำอะไร เราก็ต้องคิดถึงความดีของเราไว้ เพราะว่าการเป็นที่พึ่งนั้นตัวเราต่างหากเป็นที่พึ่งของตัวเราเอง คนอื่นจะมาเป็นที่พึ่งของเราย่อมไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในขณะนี้ เรารู้จักเตือนตัวเราเองเนี่ยเราจะนั่งสมาธิได้เยอะ ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักเตือนตัวเราเองก็คุยกันได้เยอะ สมาธิก็ได้น้อย ถ้าเรารู้จักเตือนตัวเราเองเราก็คุยไม่เยอะแต่ว่านั่งสมาธิเยอะอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสแล้วว่าทานังเทติการให้ทานสีรังรักขติการรักษาศีล ภาวนานังภาเวตวา การเจริญภาวนา ทั้งสามประการนี้เอกัจโจอันว่าคนบางพวกสักขังคัจฉติก็ย่อมจะต้องไปสู่สวรรค์ เอกัจโจอันว่าคนบางพวก สักขังคัจฉติก็จะต้องไปสู่พระนิพพาน นิสสังสยันติข้อนี้ไม่ต้องสงสัย ท่านว่าอย่างนั้นคือคนบางพวกจะได้ไปสู่สวรรค์ บางพวกจะได้ไปสู่พระนิพพานเพราะเหตุ คือการ ให้ทานรักษาศีลและภาวนา เพราะฉะนั้น ในการพรรษาในการที่พวกเราพากันตั้งอกตั้งใจกระทำกันอยู่นี้ จงพากันใช้ความอดทน จงพากันใช้ความบากบั่นอุตสาหะ จงพากันใช้ความเพียรวิริยะ ให้ประกอบพร้อมในตัวของเรา เราไม่ต้องไปหวั่นไหวต่อสิ่งอื่น จะเป็นโลกธรรมแปดโลกธรรมสิบโลกธรรมอะไร ตำหนิติฉินอะไรก็ช่างหัวใคร แต่เราสร้างความดีของเราไปตามพุทธพือนัง คนที่เราคนที่จะมาว่าเราเนี่ย เราเป็นคนเขาจะมาว่าเราเป็นหมามันก็เป็นหมาไม่ได้ มันก็พูดผิด อย่างนี้เป็นต้นก็ไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไร เราใช้ความอดทนใช้การต่อสู้ปฏิบัติไปไม่ต้องฟังอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าทุกคนต่างคนต่างเป็นที่พึ่งของตนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายจงพากันคิดให้ดี ว่านาทีวิกฤต ที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิต นั่นเป็นสิ่งที่เราจะต้องพบมันแน่นอน เทศนาวสาเน อาวสานการเป็นที่จบลง แห่งพระธรรมเทศนาอาตมาขออวยพร ให้ท่านทั้งหลายจงประสบด้วยอายุวนะสุขภละอโลคยะปฏิภาณธนสารสมบัติ ที่พัฒนมงคลชนมาสุขทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายสมดังในที่ได้แสดงมา เอวังก็มีด้วยพระกาลชนี ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง